ตั้งแต่ M1 ขึ้นมาเนี่ยตัว iPad ที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดในชีวิตนะเว้ยตัวที่กูรู้สึกว่าคุ้มสุดอ่ะคือ Air M1 กับ Pro M1
ใช่ ใช่ ของจริง
ผมยังพูดกับทีมงานเลยว่าแบบมึงรู้ป่าวว่าลูกรักกูในชีวิตเนี้ย iPad อ่ะมีอยู่ตัวเดียว iPad Pro M1 แล้วกูจะไม่ขายเด็ดขาดทุกวันนี้มันยังอยู่เลยคุณคิดดูมันกี่ปีแล้วมันเป็น
ใช่
iPad ที่แบบว่า ถ้านิยามอุปกรณ์ IT ที่เป็น iPad แล้ว perfect สุดในชีวิตเท่าที่เคยเล่นมานะ Pro M1 คือตัวที่
M1
perfect สุด
อืม
พอร์ตเอยอะไรเอยแล้ว iPad Air M1 อ่ะคือตัวที่หั่นราคาไป10,000 กว่าบาท
ใช่แล้วได้ความ
แล้วได้แบบ
perfect นั้น
ใช่มันก็เลยคุ้มแล้วใครที่ถือ
คุ้ม
Air M1 อยู่นะครับถ้ามันพังนะอย่าขายขึ้นหิ้ง
ขึ้นทิ้ง
ให้ลูกหลานบูชาต่อจริงคือแบบโอ้โหมัน
มันเป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่า โอ้โห ทิมคุกแม่งมา
ใช่
ของจริงคือการเปลี่ยนเอาชิป
ใช่
M มาใส่ใน iPad นี่คือแบบสุด
โอเคละมันผ่านมา 4-5 ปีเนี่ยมันก็ร้อนบ้างแบตไหลบ้างแบตเสื่อมบ้างแต่คุณเชื่อเถอะครับว่าไม่มีอุปกรณ์
ๆใช่
iPad ใดอีกแล้วในชีวิตที่ผมเล่นมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มขนาดเท่า iPad Air
ใช่
M1 กับ Pro M1 จริง
ใช่ครับ ซึ่งพิสูจน์แล้วจากการ test ใน iPad Pro เมื่อวานที่เป็นชิป M1 ว่าแบบโห
ประเสริฐอ่ะ
มันลื่นแบบเดิมเป๊ะเลยอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
คือมันไม่มีผลเลยกับการเป็น OS ใหม่หรือการมีฟีเจอร์ใหม่แล้วมันสนุกการใช้งานมาก พอเป็นหน้าตาแบบ Mac ยิ่งต่อจอแยกยิ่งสนุก